สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับ มอบให้กับลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาลี่บรรทุกนะครับ เอาไว้บรรทุกมันบรรทุกข้าวนะครับ หรือบรรทุกอ้อยนะครับ ก็จะมี บ้องเสียบให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับ บ้านโป่งนกนะครับ ตำบลโป่งนกนะครับอำเภอเทพสถิตนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น สาลี่บรรทุก นะครับ โครงนะครับคัสซีจะเป็นรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้าสามนะครับเพลาจะเป็นเพลาร้อยสิบนะครับ กระทะของเราจะเป็นกระทะใหม่นะครับ จะเป็นกระทะใหม่นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์เกรด เอ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับขนาดนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ความยาวสี่เมตรนะครับ ความสูงหนึ่งเมตรนะครับ จะมี ฝาข้างนะครับสามารถเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ ข้างบนนะครับสามารถถอดสวมใส่ได้นะครับขันน็อตแล้วก็ถอดสวมใส่ได้นะครับ แล้วก็จะมีบ้องไว้ให้เสียบใส่อ้อยด้วยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟท้ายให้ด้วยนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับมอบให้กับลูกค้านะครับบ้านโป่งนกนะครับตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้ใจทางร้านนะครับ แล้วก็สั่งจองจากทางร้านนะครับ ก็ดูสวยนะครับสวยเก๋นะครับสีน้ำเงินขาวส้มนะครับ ขาวเหลืองนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับไว้ให้ลูกค้า เพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ